ภาวะที่เศรษฐกิจโลกผันผวน การส่งออกก็มีปัญหาชะลอตัวนะคะการท่องเที่ยวหลาย
ครับ
ๆ ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว
อา
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาหาเศรษฐกิจใหม่ ๆ ที่สามารถสร้างเม็ดเงินนะได้นะคะอย่างเช่นอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์
อืม
ที่ไทยยังคงขยายตัวต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันมูลค่ากว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยนะคะ ล่าสุดดีป้าเปิดตัวโครงการที่ชื่อว่าดีป้าไทยดิจิทัลคอนเทนต์ Go Global พัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ รองรับอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่า ภาวะเศรษฐกิจโลกยังคงมีความผันผวนสูงมาก รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ หนึ่งในนั้นก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ที่มีศักยภาพสูง และมีโอกาสขยายตัวต่อเนื่อง ปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นอุตสาหกรรมเกมสูงถึง สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องของพรบส่งเสริมอุตสาหกรรมเกม ที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา และล่าสุดสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้า ได้เปิดตัวโครงการดีป้าไทยดิจิทัลคอนเทนต์ Go Global เพื่อส่งเสริมการสร้างระบบนิเวศที่พร้อมรองรับอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย ผ่าน สี่ กิจกรรมค่ะ อย่างเช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในโรงเรียน ด้วยการสนับสนุนอุปกรณ์การผลิตดิจิทัลคอนเทนต์ การเสริมสร้างความรู้ กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน ครอบคลุมไปถึงเรื่องของเกม แอนิเมชัน แล้วก็คาแรคเตอร์ต่างๆนะคะต้องยอมรับว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเพียงแต่ต้องมีการสนับสนุนให้เขาโดยเฉพาะอุปกรณ์การผลิตนะถ้ามีการสนับสนุนเรื่องนี้นะ
อืม ครับ อือฮึ
เชื่อว่าเด็กไทยเนี่ยก็จะมีการผลิตพวกดิจิทัลคอนเทนต์ เกมซีรีส์นะ เรื่องของแอนิเมชันต่างๆ ออกมาได้ดีทีเดียว
ครับ
ค่ะ ผู้ที่สนใจก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ทาง Facebook Thai Digital Content Go Global นะคะ
อืมเราเห็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในจีนในเกาหลีนะ เขาเขียนโปรแกรมเขียนเกมขึ้นมาที่เราโหลดในมือถือเนี่ยถ้าโหลดได้เยอะ
ค่ะ ใช่
ๆ เนี่ย โอ้โฮ เงินก็เข้าประเทศเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเราอ่านการ์ตูนผ่านหนังสือใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มันมีเว็บตูนที่เขาทำออกมาเนี่ย
อา ใช่ไหมครับ ใช่
โอ้
ครับก็ดี
น่าสนใจมากๆ
ดีมาก ๆ ที่รัฐบาลส่งเสริมนะครับ